วัดผู้น้อยของเราแล้วก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็บรรดาศิษยานุศิษย์ท่านทั้งหลายก็กำลังเตรียมตัวและก็ตั้งใจรอกันนะบางคนบางท่านก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะบางคนบางท่านเพิ่งจะมาเมื่อเช้าหลายคนหลายท่านก็ ยังไม่เบื่อที่จะรอกันต่อไปคำว่าสงกรานต์นี่เป็นคำสันสกฤตหมายถึงการผ่านหรือว่าการเคลื่อนย้ายนะซึ่งเป็นการอุปมาถึงการเคลื่อนย้ายนะของการประทับในจักรราศีญาติโยมรอนานแล้ว <laughs> ใครอยู่ด้านหน้าสุดนะครับเริ่มสรงน้ำพระได้เลยนะครับ